สวัสดีครับผมจอกลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม โอ้ เนี่ยครับสาเหตุที่ว่าไม่ย้าย กอกแผลไปนู่นครับผม เห็นไหมครับ เอฟ ซี แปลว่ากอกวัวไม่ไม่มีต้นไม้เลยนะครับ ตึงวัวกับแพะจะปิดกันนะครับ อ่า มันก็ต้องการที่ร่มนะ แต่ถ้าใต้ต้นไม้นี้มันจะมีที่ร่มครับ ใต้ต้นมะม่วงนะ ที่จริงมะม่วงดกนะครับ แต่ว่าตก จะวัวน้อยสองตัวตะมาน กินหมดไม่เหลือครับผม อันไหนที่มันเอาตึงมันคือ เขากินหมด ไปแอบกินข้าวเหนียวเมื่อจ้ำ ตัวก็ฉีดยา กว่าจะฟื้นนี่ฟื้นตำทาส้นลาว ตำทาแอบไปกินลาวกับวันก่อนโรงเรียน ดีหลายตัน เดี๋ยวจอบจริงครับกับข้าวเหนียว เห็นไม่ได้เลย ข้าวเหนียวตากแห้งกันเนาะ จึงต้องใช้ไปอืดทองครับวันนั้นกินเอาเยอะ กระดงนึงกินหมดเลยครับผมแล้วแอบกินทุกวัน ลุงเดียต้องเก็บ พอถ้าจะปล่อยเขาก็คือเก็บแล้วครับตัวนี้ เก็บข้าวเหนียวก่อน นี่ ต่างบ้าน เอฟ ซี หรือว่าตี เอฟ ซี อยู่เป็นไงกันบ้างครับผมอากาศ อืมทีนี้จะสุดยอดครับผม เอฟ ซี บางตานก็คอมเมนต์มาว่าเป็นไงบ้างลุงเดีย ทีนั้นอากาศร้อนไหม <laughs> อ่าดูครับ ดูครับ จนไม่มีใครอยากจะเดินออกไปไหนครับอยากจะหลบอยู่กับตีลม มีแต่วัวอย่างเดียวครับผม ที่อยู่กลางทุ่งนา นอกนั้น <laughs> ไม่มีใครอยากจะไปไหนเลย แต่พอใหญ่สุดยอดจริงครับดู อืม เตียงแดดเปรียงนะครับดูขับรถ ฉลุย นี่มาดูลูกสาวนิด โอ้ยลูกสาว ร่มรื่นดีครับตีลูกสาวตรงนี้ลมพัดดีครับ เดี๋ยวก่อนไปอาบน้ำนะ บ่ายสามแล้วนะ อันนี้ร้อนเกินนะน้องนะสู้ไหมเว้ย แล้วซึ่งนี้กับกลงไส้เขา แล้วเวลาเขายืนกับผม กลงสูงว่า สูงกว่าตัวเขาเอ่อ ตัวเขามันสูงกว่ากลงอีกครับแต่เขาประมาณก็คิดว่าเขาทุก ทุกกักบริเวณ <laughs> ก็เลยไม่ออกไปไหน <laughs> เดี๋ยว นี่ได้ตั้งน้ำแกงนะครับได้ตั้งไอติม อืมแต่ตะกี้ลุงเดียกินมันต้มกับข้อมันต้มกินวัวนั่นอีก น้ำมันอ่าพวกมันใต้ดินนะครับธรรมดานะครับมันต้มไม่ได้ใส่ อย่างอื่นไรนะ <laughs> ตามมาร้อนไหมครับร้อนทุกคนครับผม แต่น้องๆก็เอามาดีก็เย็นดีที่สุดนู่นพอใหญ่ โอ้ยอากาศร้อนๆดูดิครับ จะตีมานไม่กลัวแดดจริงแก อืม อืม เตียงเตียงอย่างเก้รถเล่นนะ ทุกครั้งนะครับลุงเดียจะยกนะครับ พอเขากินหมดคือจะคว่ำชามไว้ครับผมคว่ำถ้วยก็ไว้ อยากให้เขารู้ว่ามันไม่มีแล้ว โอ้ นี่พอสินแบกมาครับผม แต่ลบมุมครับไม่อยากจะไปใต้รบกวนกันนะ วันดีพอสินแบกหนังยิ้ม <laughs> ร้อนเกินครับไม่รู้จะคุยอะไรกับใคร ไปใส่พ่อใหญ่ โอ้ยร้อนร้อนเที่ยงเที่ยง ไม่ร้อนหรอ <laughs> โอ้ ทีมงานไม่กลัวแดดนะครับผม ทุกคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัย ห้ามุม รมๆนะครับปักป้อน วันนี้นะครับน้องมี งานอยู่ที่ห้วยตับตันนะครับผม ห้วยตับตันห้วยตับตันนี่ จะขึ้นกับ สุรินทร์ไหมครับผม มันต่อเกตนะครับระหว่างสุรินทร์ที่เกตลุงเดียก็จำไม่ได้นะ มันคือจังหวัดไหนน่าจะเป็นสุรินทร์นะ ห้วยตับตัน นะครับ เอฟ ซี ก็ไป ให้กำลังใจกันได้นะครับผม ทีมงานเจ้าน้อยพด บัดเป็ดบานแปงแล้วก็เจ้า น้องอุ๋งอิงเรานะครับผม ร้อนเกินครับพูดไม่ออกเลย ยืนเหือแตก มู่ร้อนลงเดียวน้ำแกงกับปลาเย็นนะครับ แช่น้ำแกงง่ายก็นะครับแล้วเปิดพัดลมก็คลายร้อนก็ อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจกันได้นะครับผม ชาวห้วยตับตันมีความสุขอีกแล้ว ค่ำคืนนี้นะครับผม กับน้องอุ๋งอิงและสาวน้อยเป็ดบานแปงนะครับผม วันนี้น้องกับปักป้อนนะครับโอ้โหนี่แต่ว่าไม่มีแอร์หรือว่าไม่มีอะไรครับผมนอนนอนไม่หลับเลยครับ ร้อนไม่มีที่อยู่ครับผมร้อนจริง เอาครับผมเนี่ยอัปเดตให้ดูบรรยากาศนะครับเตียงเตียงนะครับว่าสภาพอากาศเป็นแบบไหนบ้างนะครับส่วนต่างที่ เอฟ ซี อยู่ต่างบ้านนะครับเป็นแบบไหนบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ทีนี้ สามสิบแปดจุดห้า องศาครับ สุดยอดสุดเบอร์ ครับไม่รู้ไปลบบุ่มไหนดีครับ ส่วนอาการน้องบุญรอดนะครับเดี๋ยวให้ป้านางนะครับอัปเดตให้ดูนะครับเมื่อคืนก็คุยกับคุณหมออยู่นะครับผม รายละเอียดแบบไหนเดี๋ยวป้านางจะอัปเดตให้ดูนะครับพอดีป้านางก็เสร็จจากงานครัวแล้วก็อาบน้ำอยู่นะครับ แต่ไม่แน่ครับวันนี้เอ็นป้านางบอกอยู่อาจว่างอาจจะไปรับน้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมอย่าลืมติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านนะครับผมน้องอุ๋งอิงด้วยเนาะ อัปเดตกับเตียงเตียงครับผม สุดยอด